สำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง ซิปหน้า 1 เส้นค่ะคุณพี่ ซิปหน้าตัวนี้สามารถใส่เศษเหรียญหรือพวงกุญแจเล็กๆ ใครที่อยู่ตามหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมนะคะ ใส่พวงกุญแจเล็กๆ ไว้ที่ข้างหน้าตรงนี้ได้เลย กุญแจโต๊ะทำงาน กุญแจตู้ล็อกเกอร์เนาะสามารถใส่ได้เลยด้านหน้า ซิปด้านหลังค่ะคุณพี่ตัวนี้มีอีก1ช่องใส่เหรียญได้สักประมาณครึ่งกำมือนะคะ ตามด้วยช่องใช้งานหลัก ช่องใช้งานหลักคือไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้ซิปบน1เส้น รูดเปิดไปปุ๊บเป็นงานตัว L กว้างๆแบบนี้เลย ปากกระเป๋าค่ะกัญญาให้ดูปากกระเป๋าคือเปิดกว้างแบบนี้เลย แต่ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ กัญญามีพนังกั้นเอาไว้ให้ เพราะฉะนั้นคุณพี่ออกไปใช้งานด้านนอกนะคะ ถึงจะกางกระเป๋าแบบนี้ของก็ไม่หลุดออกไปแน่นอน คุณพี่ธนบัตรหากินปึ้งนี้ปึ้งเดิม นะคะ อ่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย กัญญาจะให้ดูทรงเนี้ยกัญญาบอกเลยว่ามันเป็นทรงยอดนิยม คุณพี่ดูเวลาพับแบงค์ใส่ลงไปแล้วค่ะ คุณพี่เห็นขอบตรงนี้ไหมคะ มันมีขอบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นหมายถึงคุณพี่สามารถใส่ของหนาๆได้ โดยที่เวลาที่คุณพี่รูดซิปแล้วซิปจะไม่กินธนบัตรค่ะ รูดให้ดู เพื่อเป็นการการันตี รูดเร็ว รูดแรง ใส่ของหนาๆ ซิปไม่กินธนบัตร ข้างในซิปไม่ยับ ซิปฟันไม่ติดธนบัตร คุณพี่ใช้งานดีสุดๆ ดูข้างในแบบเจาะลึกอีกหนึ่งทีสำหรับตัวนี้ค่ะ ข้างใน กัญญาทำช่องการ์ดไว้ให้แล้ว 1 2 3 3 ชั้นนะคะ 3 ชั้น แต่ละชั้นสามารถใส่การ์ดเบิ้ลได้ 2 ใบค่ะคุณพี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ การ์ดใส่ได้ทั้งหมดเต็มที่เลย 6 ใบนะคะ แน่นๆ 6 ใบ ใส่ธนบัตรไม่จำกัด ส้มค่ะ ส้ม 2 ค่ะ แดงค่ะ แดง 3 ค่ะ กากีค่ะ 4 ค่ะ น้ำตาลค่ะ นะคะ แล้วก็ 5 ค่ะ สีทะเลค่ะคุณพี่นะคะ